ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแคนเด็กบนดอยครับผมเนาะก็วันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดนี่ครับผมเนาะที่ซูซูวอนนะผมเนาะอ่าเนี่ยอยู่หน้าป้ายข้างหลังเนี่ยครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาเดิน เที่ยวตลาดของเกาหลีกันเออนะฮะว่า เป็นยังไงกันบ้านอะไรแบบนี้นะผมเนาะซึ่งตลาดตรงเนี้ยเนี่ยมี บ้านแบบนี้นะผมเนาะเราสามารถไปเที่ยววันแล้วก็แบบอะไรนะ อ่าเที่ยว ป้อมฮวาซองอะไรแบบนี้ด้วยนะมีป้อมกำแพงเมืองจีนเหมือนกำแพงเมืองจีนเลยอะล้อมวันไว้นะผมเนาะก็ลองดูอยู่ติดกับตลาดแบบนี้เลยนะครับผมเนาะ นี่เสื้อผ้าอะไรเนี่ยพี่เมธไม่เอานี่เหรอ ลดเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนี่
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนผมซื้อตรงนี้แหละแปดหมื่นบาทนะเป็นหมื่นวอนนั่นนะ
หมื่นวอนใช่ไหม
เออร้านเนี่ย
ซื้ออะไร
ซื้อเสื้อแบบเนี้ยของเกาหลีเนี่ยแหละ ได้หมดเลยฮะ ดูข้างนอกดูปะปะดู โอเค นี่ฮะบรรยากาศ ว้าว อ่ะพี่มิตรเป็นเป็นไงบ้างตลาดเมื่อกี้เมื่อกี้จัดอาดิดาอะไรนะเสื้อเสื้ออะไรนะ
จัดเสื้อมาครับ
เสื้อเชิ้ตธรรมดาแบบนั้นเหรอ
ลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออลดราคาสามหมื่น
เหลือสองหมื่นกว่า
<laughs> ของจีนนะครับผมเนาะพี่แกสินค้าแบรนด์นะครับผมเนาะแล้วก็หมวกห้าพัน
หมวกห้าพันวอนสอ้ง
โอ โอเคจัดไปนะฮะไป เอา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 
ขออนุญาตทำงานก่อนนะ
<laughs> ก็ว่าไปพี่เกมมา รองเท้าฮะ สองร้อยสามสิบห้าบาท
ว่าจะหาซื้ออะไรกินเล่นนะหิวเริ่มหิว
<laughs> นี่ไงร้านขนมปังจะอยู่ตรงเนี้ย
ตังค์เนี่ยมา อยู่ ตลาดสดก็มี
ว้าวบรรยากาศ โอ้อันนี้เป็นตลาดสดแล้วเนาะต้องเข้าตลาดที่เขาขายอะไรนะ
เสื้อผ้าเหรอ
เออแบบนั้นนะ
ตรงไหนอะ
มีเส้นซอยมืดด้วย
ไม่รู้อะ
ชีจานชีจานเยอะมากเลยนะผมเนาะตลาดนะฮะ
อันนี้อะไรอะห้องน้ำ
นี่เสื้อผ้า นี่เริ่มเริ่มแล้ว ฝั่งนู้นน่าจะเป็นของสุกอ่ะพี่เดินเข้าฝั่งนี้เลย เนาะ
อาหารอะไรกินก็ลืม
นี่นี่นี่ไปเดินดูเสื้อผ้า
หาอะไรกินไหมล่ะ
นี่เสือขา
อ่าอันนี้ไม่มีแล้วนะเดี๋ยวดูเสื้อผ้าแล้วก็ นี่ฮะบรรยากาศ ไออีผลไออีผล ไออีผลนะเรียกว่าไออีผลนะ
ไอ้ผล
<laughs> เออใช่เกาหลีมันจะเรียกแบบนั้นนะ อ๋ออันนี้ไม่น่าใช้มือสองแล้วเนาะพี่เนาะ
มือหนึ่งมือหนึ่ง มือหนึ่งกล็อบ
หนึ่งแต่ของไม่มีแบรนด์
เอาเนาะ แบบ
어서 오세요.
เสื้อผ้าเยอะเลยฮะ
그럼 이만 원 남잖아.
จัดเลยพี่เกมชอบแบบไหนอะ อ่ะเมื่อกี้ใครบอกว่าสุพิมพ์นะพี่ไม่ใช่เหรอ
สองหมื่น
แบบนั้นเนาะ เสื้อผ้าเยอะเลยนะครับผมเนาะ เอียนซ้ายเอียนขวา ไปทางไหนต่อพี่ บรรยากาศตลาด เอาปิ่นหูหน่อยไหม ได้ซื้อปิ่นหูหน่อยไหมอ่าพี่มิดหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย <laughs> สักชิ้นหน่อยไหมพันสองพันเนี่ย เท่าไหร่ สี่พัน
มีอยู่ที่ห้อง
มีที่ห้องแต่ก็ไม่ได้เอาออกมาใช้
แต่เอาไปใช้ไม่รู้จะเย็นยังไง กระเป๋าอะไรหมื่นห้าใหญ่มาก
เออก็ดีติดติดไม้ติดมือถุงมือผมก็ยังไม่มีเลยฮะ
มีถุงมือ แล้ว
พันหนึ่งหรอ
ใช่เหรอไม่ใช่ใช่ห้องพันเดียว
หมื่น
อืมมันเจ็ดเลยเหรอ หมื่นนึงเหรอ
นี่จะได้กระเป๋าใหม่โอ้ยไม่ใหญ่นะ โอ้โหร้านนี้เซลล์ดีมากเลยนะผมเนาะนี่ฮะอ่ะพี่เมธพี่เมธไอ้ที่ครอบหูเมื่อกี้ซื้อเท่าไหร่นะพี่
ซื้อสี่พันวอนครับ
สี่พันนะผมเนาะแล้ว
ครับผม
ร้านนี้เขาจัดเท่าไหร่พี่
ห้าร้อยวอนครับ
ร้านนี้เขาขายห้าร้อยวอนนะฮะน้องๆ
รับใจมาก
<laughs> โอเคนะผมเนาะบอกเลยว่าดีมากเลยนะผมเนาะราคาเซลล์ดีมากเลยนะฮะ นี่ฮะที่ตลาด สวอง ว้า เท่าไหร่นะสามพัน
สอง สองพันเก้าเอง
อุ้ยดีอยู่นะเอาซื้อสักอันหน่อยเหรอ
เออ เอาดิ
เอาเอาเออนั่นแหละผมอะ
นุ่มอยู่ไหม
แล้วก็เอาผ้าบับด้วย ผ้าบับไม่มีสีดำๆแบบ เอาใส่ทำงานนะฮะ โอเค ว้าวบรรยากาศในตลาดนะผมเนาะก็มีทุกอย่างเลยนะฮะ นี่ ดูเพลินตาดีนะผมเนาะ ดูเพลินตาดีนะเดินตลาดแบบนี้นะฮะ <laughs> กระเป๋าก็หมดกระเป๋านะฮะ นาฬิกาทอง เยอะแยะไปหมดเลยนะผมเนาะ อุ้ยเดินไม่หมดแล้วผมเนาะซ้ายขวาเลี้ยวไปได้ทุกทางหมดเลยอ่ะ ดู ไป ซ้ายขวา ตรงไปต่อนะฮะ โอเคนะฮะผมเนาะ ก็ เดินเข้าในตลาดครับผมเนาะหาอะไรกินกันก่อนนะฮะที่ไม่ใช่ข้าวนะครับผมเนาะอ่ะ กินอะไรพี่มิตร
กลิ่นครับ
ฮะ
กลิ่น
นี่เนาะอันนี้เท่าไหร่
ครับกลิ่น เจ็ดพันวอนครับ
แล้วนี่ก็ เป็นหมื่นได้อยู่มั้ย
ไม่ถึงมาก
ไม่น่าถึงนะเพราะว่าไก่ตัวหนึ่งไก่ตัวหนึ่งเอ้ยไก่มาแล้วนี่ไก่ตัวนี้เจ็ดเจ็ดพันนะเอ๊ะ
이건 자르는 거 아니야.
อ่ะตัดแล้วตัดแล้วเออนี่
고무장갑 좀 드릴게.
อ๋อ
โอเคตัดแล้วเอ๊ะ
อ๋อ
โอเค
เพื่อบจัดร้านมาให้เนี่ย
เออ กินกินแบบนี้แหละครับผมเนาะ วันนี้ จิ้มไม่เข้าเลยนะฮะ
ต้องจิ้มเกลือเอาอะจืดอะ
นี่ อ่า นี่ฮะ
ต้องจิ้มเกลือ
อืม น่องไก่เหรอ
อืม
ใส่ถุงมือกินกันนะอืม ใส่ถุง
เดี๋ยวเป็นข้อ
อืม
ไม่ข้อ
ใส่ถุงมือกินกันนะฮะเอาแบบ เต็มระบบเลย เห็นเห็นพี่มิตรแม่นดูดดูดดูด <laughs> ดูดนิ้วเขาก็เลยเอาถุงมือมาให้กินนั่นน่ะ ไม่เชื่อลองดูดิโต๊ะข้านไม่มีถุงมือนะ <laughs> พี่มิตรพี่มิตรดูดนิ้วกินนะ
ลงใช้ซ่อม ประหยัดแล้วตอนนี้
ไม่ต้องใช้ซ่อมแล้วมีถุงมือแล้ว
อืมรสชาติใช้ได้นะฮะ ไก่ทอดไก่ทอดไก่ทอดหาดใหญ่หรือเปล่าเนี่ย
ไก่ทอดหาดเล็ก
<laughs> เล่นนะครับผมเนาะ
อันนี้มันไก่ทอดอะไรนะสุบอน
อืม
อืม
อืม ร้านอยู่ข้างในตลาดนี่เลยต้องเดินดูดีๆนะ
ร้านลับร้านลับ
อืมได้ครับ อืมรายการรายการอยู่ไหน
ครับคือตู้แช่ฟิตตู้ใหญ่มาก รับรองของสด
อืมนะฮะนี่ครับ อืมอร่อยอยู่ฮะ
ไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
อืมอืม ครับ
ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอก
เป็นไรพี่
อืม ผักผักแก้วครับ ใช้เท้าใช้เท้าใช้เท้าเต๋า
อืมอ่าใช่ใช่ แกเลี่ยนนะฮะ
ตัดเลี่ยน
เปรี้ยวไหมพี่ เปรี้ยวเนาะ
พอได้
อร่อยนะกินร้อนๆเนาะ
อืม
อืมอันนี้ผมจองนะผมเนาะใครเอาก็เลิกคมนะฮะเนี่ยทีนี้นะฮะ พี่ไม่พี่ไม่ดูนั้นขอเกลือนะคนนั้นขอเกลือแล้วนะ คนเดียวยังขอเกลือเพิ่มได้เรามีสิทธิ์ไหมเนี่ย
โอ้ร้อนชิบ
นี่จะเอาน่องจะเอาน่องจองเหมือนผมไว้ดิผมลำบากขนาด
ก็ได้เลยดิ
เมื่อกี้เราไม่ได้ซื้อซอสหอยไอซอสมะเขือเทศมาราดกินนะ
ไหนรู้ไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่
ร้านบ้านๆบรรยากาศบ้านๆ
โอเคได้อยู่เนาะพี่เนาะรสชาติได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่
อืม ใช้ได้ไหม
ได้อยู่
กินอย่างนี้อร่อยครับร้อนๆอ่ะร้อนๆ
อืม โอเค